ก่อนที่จะรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับสันมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากนะครับ กับ BENZ NK Star Fest สองพันยี่สิบห้า โอกาสเดียวที่คุณจะได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆ พร้อมรับข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธ ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นทุกคัน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี ห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆ แบบนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้เท่านั้น หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับกับรถสปอร์ตคูเป้กับงบประมาณเพียงแค่ สอง ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG นะครับดาวคันนี้นะครับเริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้นที่หนึ่งมูลค่ากว่า หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยๆนะครับกับโปรโมชั่นดีๆอยู่ห้ามพลาดนะครับโปรโมชั่นดีสำหรับเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ part ชุดแต่งรอบคันมาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันเลยนะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นแบบ Diamond Grille นะครับในส่วนของระบบไฟหน้านะครับมาพร้อมด้วยฟังก์ชัน Multi Beam LED นะครับและในส่วนของตัวล้อด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นล้อลาย ห้า ก้านคู่นะครับมาพร้อมด้วยสีที่เป็นแบบ Bi-Color ให้ไซส์ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะครับพร้อมด้วยคาลิเปอร์เบรกสีแดงพร้อมด้วยโลโก้ AMG สำหรับ E-Coupe โฉมนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากและมีไซส์ขนาดความใหญ่และความกว้างที่มากกว่าตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด เลยนะครับนั่งสบายกว่าอัตราการเร่งดีกว่า แล้วก็ช่วงล่างให้ความนุ่มนวลกว่านะครับในส่วนของตัวหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof เลยนะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า Sport Coupe กระจกเป็นแบบ frameless นะครับไร้ขอบสวยหรูแน่นอนนะครับที่สำคัญตัว E-Coupe คันนี้นะครับตกแต่งตัวปลายท่อ Diffuser นะครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นปลายท่อคู่สำหรับตัวนี้เป็นโฉมของตัว facelift เลยนะครับปลายท่อคู่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับสวยงามกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวปลายท่อตัวนี้เป็นของ AMG ด้วยนะครับฝาท้ายทุกอย่างเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ E-Coupe ก็กว้างขวางเลยนะครับ ถามว่าตัวรถคันนี้นะครับกับงบประมาณเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับกับโปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับมาภายในห้องโดยสารของ E-Coupe นะครับกว้างขวางแน่นอนนะครับสำหรับตัว E-Class โฉมตัวนี้นะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสามารถรองรับระบบแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย และสำหรับ E สองร้อย Coupe คันนี้นะครับแน่นอนมีความแตกต่างจาก E สามร้อย Coupe แน่นอนคือในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับภายในตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction ดีไซน์ใหม่นะครับสวยหรูกว่าเดิมนะครับชุดคอนโซลทุกอย่างมาพร้อมด้วย trim ที่เป็นแบบลายไม้ทั้งหมดเลยนะครับให้ความหรูหรานะครับแล้วก็ตัว Dynamic Select ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้ด้วยนะครับมี Eco มี Comfort มี Sport Sport Plus แต่ถ้าเป็นโฉมที่ใหม่กว่านี้เป็นรุ่น Facelift เนี่ยจะตัดโหมดที่เป็น Sport Plus ออกไปแล้วนะครับอัตราการขับขี่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากตัวนี้แน่นอนนะครับตัวเบาะทุกอย่างภายในมาพร้อมด้วยเบาะที่แบบนั่งแบบกระชับมากนะครับแล้วก็มาพร้อมด้วยสี ที่เป็นสีแบบดำแดงสลับกันนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้ามาพร้อมด้วยเบาะ memory นะครับ สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่ง สาม ตำแหน่งด้วยเครื่องเสียงต่างๆ ตัวท็อปเลยคือ Burmester Surround Sound System นะครับ ระบบถอยจอดอัตโนมัติมีมาหมดนะครับ ครบเลยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานสำหรับตัวรถ อี สองร้อย Coupe คันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงราคา สี่ ล้านกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ BENZ NK เราจัด Mercedes-Benz อี สองร้อย Coupe AMG คันนี้นะครับ ตัวรถปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง กับราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ และยิ่งสำหรับเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คันนี้เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมด้วยฟรีประกันภัยชั้นที่ หนึ่ง มูลค่ากว่า หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Mercedes-Benz อี สองร้อย Coupe นะครับ ถ้าให้เทียบกับงบประมาณนะครับ ใกล้เคียงกับตัว ซี สองร้อย Coupe นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของ อี สองร้อย Coupe คือความกว้างนะครับ ภายนอกและภายในกว้างขวางกว่าชัดเจนนะครับ และยิ่งสำคัญคือตัวเบาะแถวที่สองนะครับที่เราจะนั่งกันตรงนี้นะครับ กว้างนั่งสบายกว่าแน่นอน แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับของคู่หลังเนี่ยยังสามารถ control เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วย ซึ่ง ซี สองร้อย Coupe เนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ชัดเจนแน่นอนในเรื่องของการนั่ง อี สองร้อย Coupe นั่งสบายกว่า เพิ่มงบอีกหน่อยแต่ได้ขับ อี สองร้อย Coupe เนี่ยจบกว่าแน่นอนครับ ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK จะตั้งเพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ